เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ชั้นสองนะครับหอศิลป์กรุงเทพมหานครนะฮะเนี่ยภายในบริเวณชั้นสองเนี่ยก็จะมีเมื่อกี้อย่างที่เราสัมภาษณ์ไปก็จะมีงานศิลปะนะครับมีร้านค้าร้านกาแฟร้านอาหารต่างๆมากมายนะครับแต่ถ้าเดินเข้ามาอีกนิดนึงนี่ฮะนิทรรศการนะครับผมชีวิตในสายน้ำนะครับโดยวรสารสุภาพนั่นเองนะครับผมต้องเกริ่นก่อนนิดนึงนะฮะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบผูกพันกับสายน้ำมาตั้งนานแล้วยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเมืองหลวงของเรานะครับกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าเมืองอมรฮะซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้ชื่อว่าเวนิสตะวันออกด้วยกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมืองเหล่านี้นะครับผมนะคู่อยู่คู่กับสายน้ำมายาวนานมากและวิถีชีวิตของคนนะครับผมก็จะอยู่บนเรือฮะซึ่งเขาเนี่ยก็จะคลุกคลีกันไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนอะไรก็ดีนะครับพ่อแม่ลูกรวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยก็จะอยู่บนเรือลำเดียวกันฮะซึ่งก็จะทำให้พ่อแม่เนี่ยมีโอกาสที่ได้สั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะครับผมแน่นอนครับภาพเหล่านี้เนี่ยก็จะสื่อความหมายต่างๆของคนในสายน้ำครับเอาเป็นว่าเราตามผมมาดูกันเลยดีกว่ารูปภาพเนี่ยมันจะสื่ออะไรได้ขนาดไหนตามผมมาฮะ นี่นะฮะไม่ดูไม่ได้นะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิตของสาวๆนะครับในยุคนั้นนะฮะดูครับว่าก็เรือเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเหมือนบ้านของพวกเขานะฮะเนี่ยสาวๆก็จะอาบน้ำ ทาตัวสบู่ไม่รู้ยุคนั้นมีหรือยังนะแต่มีสระพงสระผมเด็กเด็กอะไรอย่างนี้นะดูนะฮะน้ำมากมายนะครับก็จะมีแบบอ่ะมีขายของมีเรือมาขายอาหารมากมายนะครับอันนี้มันก็แบบบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนไทยอ่ะว่าแต่ก่อนเป็นยังไงนะฮะเขายังใช้ชีวิตกันอยู่บนเรืออยู่เลยเนาะเราตามมาดูรูปอื่นฮะ แล้วนี่ครับเนี่ยเห็นไหมชีวิตในสายน้ำเห็นไหมครับรูปภาพมันก็บอกแล้วว่าเนี่ยฮะเมืองหลวง แล้วก็จะมีล้อมรอบด้วยแม่น้ำหลายสายมากมายซึ่งวิถีชีวิตของคนเราก็จะอาศัยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บนเรือจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะนี่ก็เป็นครอบครัวต่างๆนะครับก็จะอยู่กับลูกอยู่กับหลานอยู่กับสัตว์เลี้ยงนี่มากมายก็อาศัยอยู่ร่วมกันนะต่อไปครับ ซึ่งผมชอบนะอะไรที่แบบว่าเนี่ยเป็นแม่น้ำเนี่ยผมมองดูเนี่ยมันจะเหมือนแบบแต่ละสถานที่อ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างกันอย่างอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นผมมองว่าเป็นแบบตอนเช้าอันนี้แบบสลัวสเลหน่อยค่ำๆโพเพ อันนี้ก็ดึกๆแล้วตอนดึกนะฮะว่าตอนดึกเขาทำอะไรกันก็เตรียมเข้านอนอาจจะนั่งเล่นนั่งพูดคุยอะไรกันไปนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกำลังกำลังเช้าแล้ว เช้าแบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะทุกคนก็ต้องตื่นมารีบไปอาบน้ำเพื่อจะทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะ ก็สวยงามโอ้ยถือว่าอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะสวยงามมาก โหศิลปินนี่สุดยอดทุกคนนะฮะ ตามไปดูห้องอื่นดีกว่าครับ คิดดูคนต่างชาติยังมาชมเลย นี่นะฮะส่วนห้องนี้นี่เห็นป่าวว่าจะมีนักศึกษาพวกนิสิตต่างๆเนี่ยมาเยี่ยมชมเนี่ยนะก็จะมีวิทยากรมาพูดคุยเราข้ามไปดีกว่าเราไม่อยากขัดจังหวะเขา ขอต้อนรับครับเข้าสู่อีกหนึ่งห้องนิทรรศการนะครับผมชีวิตในสายน้ำครับ นี่นะฮะก็เหมือนกันนะครับรูปร่างเนี่ยรูปภาพทุกรูปภาพเนี่ยมันก็จะสื่อความหมายของตัวเองออกมาได้เป็นอย่างดีแล้วแต่ละรูปภาพก็จะคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะ ก็ลองดูอันนี้ก็จะแบบเห็นนะฮะว่าหญิงสาวอาบน้ำทุกอย่างจะแบบ เหมือนกันนะฮะทุกอย่างแต่แค่มันต่างกันที่มุมมองนั่นเองนะอันนี้อาจจะแบบเป็นมุมมองที่แบบมองไปตรงๆเลยนะฮะว่าในเรือเนี่ยเขาทำอะไรกันนะฮะอันนี้ก็จะมีเด็กเล็กพูดคุยกันทุกอย่างเนี่ยคือวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็อยู่ร่วมกันนะบนเรือ อันนี้ดีกว่าครับ หนึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือประเพณีของคนไทยอันนี้คือการลอยกระทงแน่นอนถ้าเรามีเมืองที่อยู่แม่น้ำล้อมรอบทุกอย่างเราต้องเคยทำผิดทำพลาดมาแน่นอนนะฮะประเพณีลอยกระทงครับผมคือการขอขมาพระแม่คงคาว่าเราได้ทำสิ่งอะไรที่ผิดพลาดไปหรือว่าเราได้ทำอะไรนะครับที่แบบรู้สึกแม่งเออวันนี้ไม่สบายใจเลยอ่ะอยากเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอะไรเนี่ยลอยลงน้ำให้มันผ่านพ้นไปเพื่อขอเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานี่แหละครับลอยกระทงครับ ทุกภาพมันก็สื่อความหมายได้แบบละเอียดอ่อนอ่ะ ผมชักจะแบบหลงรักศิลปะเข้าไปในทุกวันทุกวันแล้วนะฮะ ขอซึมซับสักครู่หนึ่ง พอแล้วอิ่มแล้ววันนี้ผมไม่กินข้าวเย็นแล้วนะ ผมอิ่มอิ่มอิ่มงานศิลป์น่ะ ต่อไปครับผมจะพาไปอีกงานหนึ่งศิลปะอีกหนึ่งงานนะครับผมเป็นนิทรรศการเหนือธรรมชาตินะครับผมตามผมมาเลยฮะ ก่อนอื่นนะครับจะไปงานนิทรรศการงานนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขึ้นไปชั้นบนนะ ชั้นนี้จะหาไม่เห็น ชั้นสามนี่นะครับเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนเก้าอี้มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้แบบนักศึกษาหรือใครเนี่ยก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอ่ะเดินเสพงานศิลป์บ่อยแล้วอ่ะทำไงอ่ะเมื่อยเมื่อยก็นั่งดิจะให้นั่งพื้นเหรอก็ไม่ใช่ป่ะเออ นะฮะ ชั้นนี้ก็ไม่ต่างกันจะมีร้าน coffee เหมือนกันนะฮะ เราไปที่ point หลักของเราครับ งานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นซีรีส์เลยนะฮะผมเกี่ยวกับ มหาบุรุษนะครับผมที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะฮะ ซึ่งสองข้างทางเห็นป่ะก็จะมีแบบสินค้ามาขายมากมายเลยนะยังไงถ้าใครมาก็แวะเวียนดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับแล้วเราก็ถึงงานศิลปะยุคนี้นะฮะซึ่งจริงๆถ้าผมไปเดินมารอบๆหนึ่งแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกเฮ้ยกายวิภาคเปล่านี่เราอะไรมาศึกษาเกี่ยวกับคณะแพทย์หรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะ นี่นะครับผมนี่คือศิลปะเหนือธรรมชาตินะครับซึ่งจะเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆสามสิบสองประการนะครับของมหาบุรุษนะครับผมหรือว่าบุคคลที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าเราไปชมกันเลยดีกว่าฮะ ลองแพนแพนกล้องแพนตามกล้องแพนตามดูนะฮะเออ เยอะขนาดไหนไปเจาะใกล้ๆเลยดีกว่าเจาะใกล้ๆ อันนี้ไม่ใช่นี่นี่ไฟไม่เกี่ยวไม่ต้องไปดูมัน นี่ ยากแล้วอธิบายไม่ถูกด้วย <laughs> ไม่มีรูปภาพนะแต่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะต่างๆ อันนี้เดาๆไม่ถูกเลยอ่ะ อันนี้ไม่เข้าใจมาดูอันนี้เลยดีกว่า นิ้วมือ นิ้วมือของมหาบุรุษครับนี่นะฮะ จะต้องเรียวครับเป็นข้อเป็นป้องอย่างสวยงาม อันนี้เป็นส้นเท้าฮะส้นเท้าเออส้นเท้านะ ต่อมา อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้คือฝ่ามือเห็นป่ะฝ่ามือ ฝ่ามือสิอันนี้ฝ่ามือสิ <laughs> นี่เออฝ่ามือต้องเป็นรูปร่างแบบนี้ซึ่งมือผมฮะไม่ใช่แน่นอน <laughs> มหาบุรุษไม่ใช่ผมครับ นะ นี่อันนี้คือฝ่าเท้านะฝ่าเท้าเห็นนะเห็นป่ะคือเหมือนแบบมันเหมือนแบบเป็นตารางป่ะ ซึ่งเป็นตารางอาจจะถ้าเกิดเป็นฝ่ามืออาจจะเป็นแบบเส้นลายนิ้วมือซึ่งเราไม่ใช่แน่นอนแต่บางคนอาจจะมีแล้วเนี่ยเขาก็ตัดมาเป็นแบบของแต่ละคนที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสามสิบสองประการนั่นเองนะเขาจะตัดมาเป็นแบบช็อตๆเออนี่ก็เป็นข้อเท้าข้อเท้าเนี่ย ข้อเท้าอันนี้ขาขา เออ นี่หัวไหล่ป่ะแขนหัวไหล่เนี่ยแขนยาวลงไป ก็มีหัวไหล่ที่รูปร่างแข็งแรงนะและแขนเรียวเชียนะ เออนี่ นี่ฮะอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไร เส้นผม เออเส้นผมดูต้องมีต้องมีม้วนเกลียวนะฮะต้องม้วนเกลียวด้วยนะถ้าเป็นเร็วตรงๆไม่ได้นะต้องม้วนเกลียว เออนี่ เรื่อยๆนี่ก็น่าจะเป็นเส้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 นขนสักอย่างหรือผมหรือคิ้วหรือหางตาที่ขึ้นมานะประมาณนี้นะฮะ ลักษณะสำคัญนะครับผมว่าการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือมือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนี่ลักษณะกำปั้นที่ดีต้องเป็นแบบนี้ กำปั้นที่ดี ดูองศาของง่ามมือนะฮะไม่ใช่ผมอีกเช่นกันเส้นเลือดขอดขึ้นเต็มเลย เออ นี่ก็แบบเท้าแบบหน้าหลังเท้าอ่ะที่หลังเท้าเนียนๆอ่ะนี่นี่ คอฮะ คอ คอ ไหปลาร้าด้วยนะ อันนี้ลักษณะของหัวนม อันนี้ขอเซ็นเซอร์นิดนึง หัวนมที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะ โอเคนะ ตามนั้นนะ รูปอาจจะไม่ชัดเจน อย่าไปโอเคกับมันนะ โอเคนะ งานศิลป์นะ งานศิลป์ โอเคนะ เออ นี่นี่เรื่อยๆเรื่อยๆ สังเกตจุดนี้ฮะ มหาบุรุษต้องฟันเรียงกันแล้วขาวขาวงาม ขาวแบบขาวใสอ่ะนะ เห็นนะ ชัดเจน ขาวใส ซีกเดียว <laughs> สองซีก แล้วต้องเรียงตัวกันเกไม่ได้เลยนะ เกต้องไปดัดฟันนะ เออ นี่ก็จะเป็นรูปร่างต่างๆของฟันแต่ละซีกนะฮะ นี่ครับจุดที่ผมสังเกตครับ อันนี้ผมอาจจะคล้ายสุดคือหัวคิ้วนี่ฮะ ชนกันโอ้ยระเนระนาดเลยดูดูหัวคิ้ว เออพอใกล้ไป นี่หัวคิ้วนะฮะ มหาบุรุษ เป็นแบบนี้ฮะ นี่ อันนี้จริงๆก็จะแบบเป็นรายละเอียดต่างๆนะที่จะเห็นนะฮะ ฝ่าเท้าต้องเสมอกันทั้งซ้ายและขวานะฮะ นี่ต่างๆส้นเท้าซ้ายขวานิ้วยาวเรียวนะ นี่รายละเอียดกระดูกข้อเท้าตั้งลอยบนเท้าแบบเยอะละเอียดมาก ผิวกายสีทอง ผิวละเอียดเรียบเนียน นะ เห็นป่ะว่ายังไงเนี่ยผมก็ฝากแล้วกันว่าถ้าอยากจะมีใครที่มีแบบรูปร่างลักษณะครบสามสิบสองประการแบบนี้ลองมาศึกษาดูนะครับเผื่อจะเป็นมหาบุรุษกับเขาบ้างนะ ตอนนี้เราพักสักครู่ดีกว่าครับครู่เดียว